สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับ เรามาแยกสีดำที่อยู่ในเนื้อพระกันนะครับ สีดำในเนื้อพระ ก็มีราดำ รักดำ รักดำนะครับทำไมมาอยู่ในเนื้อพระได้อย่างไร ก็คนในสมัยก่อนนะครับ คือเป็นค่านิยมความนิยมนะครับ เมื่อได้ พระเครื่องมานะครับ มักจะ มักจะทา รักดำนะครับ เพื่อเป็นการรักษาเนื้อพระไว้หรือว่าเป็นพุทธบูชานะครับ ถ้าเป็นพุทธบูชา หรือว่าความสวยงามอะไรเนี่ยก็มักจะ ทาทาทองลงไปด้วยนะครับ เมื่อทารักดำแล้วก็ทาทองไปด้วยเพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นพุทธบูชาด้วยนะครับ มีบางคลิปบางบางคลิปที่ผมทำลงทำไปแล้วก็ชี้ชี้ลูกศรนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ บางคลิปมันจะมีมันจะมีบอกว่าผมจะบอกว่าอ่านี่คือรักดำซึ่งคนสมัยก่อนเขาได้ทาไว้ ก็มีบางคนนะครับ มีความสงสัยว่าคอมเมนต์มาว่ามันใช่เอ่อมันใช่ราดำหรือไม่ อาจจะไม่ใช่รักหรือไม่อะไรประมาณนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมมาทำ คลิปให้เพื่อนๆได้เข้าใจนะครับ มันสามารถแยกออกได้นะครับ สีดำที่อยู่ในเนื้อพระ มันคือราดำหรือว่ารักดำนะครับ การที่เพื่อนๆจะสามารถแยกออกได้นี้เพื่อนๆต้องรู้จัก รู้จักทั้งสองอย่างก่อนนะครับ ราดำคืออะไร ราดำคืออะไรเอามาทำความเข้าใจกันแบบคร่าวๆนะครับ รานี้นะครับมันไม่ใช่พืช มันไม่ใช่สัตว์นะครับ แต่มันมีอาณาจักรเป็นของตัวเองนะครับ คนส่วนใหญ่เข้าใจว่ามันเป็นพืชนะครับ เพราะมันมันมีดอกผลนะครับ ดอกผลของมันก็คือเห็ดเห็ดเห็ดรานะครับ เพื่อนๆที่มันคล้ายพืชนะครับ แต่ความจริงแล้วนะครับ มันจะเอ็นเอียงมาทางสัตว์มากกว่านะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตคล้ายสัตว์มากกว่า มันไม่สามารถที่จะผลิตคลอโรฟิลหรือว่าสังเคราะห์แสงได้นะครับ มันจึงไม่ได้จัดอยู่ในพวกพวกพืชนะครับ รานี่อยู่กับโลกเราเนี่ยมาเป็นพันล้านปีแล้วนะครับ มีมากมายเป็นล้านสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีหลายชนิดนะครับ บางชนิดก็เป็นพิษ กับเรานะครับ บางชนิดก็มีประโยชน์กับเรานะครับ ทุกที่ในอากาศทุกครั้งที่เราหายใจเราก็หายใจเอาเอาเอาราเข้าไปด้วยนะครับ อยู่ในปอดอยู่ในร่างกายอยู่ในทุกที่ที่คุณอยู่นะครับ อันนี้คือคือคือรานะครับ มันเริ่มต้นจากการที่คุณ มองไม่เห็นอยู่ในอากาศ อ่ามันไม่ มันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นอยู่ในอากาศเป็นเชื้อราเชื้อโรคอะไรแบบนี้นะครับ มันสามารถ ที่จะกินหินได้ด้วยนะครับคือย่อยหินได้นะครับรากินหินมันมันกินยังไงพวกมันสามารถสร้างสปอร์ที่หลั่งกรดออกไปสลายผิวหน้าหินนะครับ แล้วก็สร้างเส้นใยนะครับชอนชัยเข้าไปเติบโตแทรกแซงเข้าไปในหินเพื่อกินแร่ธาตุเป็นอาหารนะครับจนสามารถเปลี่ยนหินให้เป็นดินได้ อันนี้คือรานะครับอันนี้คือราเชื้อราเนี่ยเป็นสิ่งราหรือเชื้อราเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ทั่วไปนะครับ ตั้งแต่คุณมองไม่เห็นเลยนะครับจนมันไปจับอยู่กับพื้นผิวหรือแม้กระทั่ง องค์พระ ที่ผมกำลังจะพูดอยู่นี้นะครับที่มันที่มันเป็นสีดำที่อยู่ในในองค์พระบางองค์ อ่าหรือว่าบางกุ อ่ามันมันจะไปจับตัวที่พื้นผิวนะครับจนในอุณหภูมิที่เหมาะสม มันจะทำปฏิกิริยากันจนเกิดสีนะครับ จนเกิดสีดำจริงๆแล้วรานี้มันมีหลายสีมีหลายลักษณะแต่สิ่งที่มันประเด็นที่ผมจะหยิบขึ้นมาอธิบายเพราะมันเป็นสีดำกับ สีเป็นราดำกับ รักดำนะครับ มันสิ่งที่มันเหมือนกันมันก็คือสีดำเหมือนกันแต่ลักษณะมันไม่เหมือนกันการเกิดการเกิดกำเนิดของมันมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็ต้องสามารถแยกออกได้อ่าถูกไหม ราดำมันก็พูดกันแบบบ้านๆนะครับมันก็คือเชื้อโรคเชื้อราอะไรอย่างนี้นี่แหละอ่ามันเป็นสิ่งตั้งแต่มันตั้งแต่เป็นเชื้อโรคเชื้อราอะไรมันสิ่งที่มองไม่เห็น มันมองไม่เห็น มันมาจับกับเนื้อพระ อ่าจับจากเนื้อพระแล้วมันอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมมันจึงเกิดเป็นสีดำเกิดขึ้นจากจุดเล็กๆอ่าจากจุดเล็กๆนะครับมารวมกันมารวมกันในในเนื้อในเนื้อพระนะครับจนมันเป็นอ่าเป็นจุดใหญ่ๆสีดำให้คุณดูตามภาพนะครับ มันเริ่มต้นจากจุดเล็กๆซึ่งเกิดขึ้นจากเนื้อพระ จับในเนื้อพระ แล้วมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีเป็นสีดำ จนคุณมองเห็นว่าเป็นสีดำแต่จริงๆมันมีหลายสีแต่ผมจะพูดถึงเรื่องสีดำอย่างเดียว ให้คุณเทียบดูให้คุณดูนะครับลักษณะมันจะไม่เหมือนกับรัก แล้วรักนี้ คือผมจะอธิบายต่อจากนี้นะครับในเมื่อคุณคุณรู้จักคำว่ารามันเหมือนกับเชื้อราเชื้อโรคที่มันอยู่ในอากาศแล้วมันมาจับกับพื้นผิวพระ อ่าจนคุณตั้งแต่ตั้งแต่มองไม่เห็นจนคุณมองเริ่มมองเห็นมันก็คือเริ่มเป็นสีดำขึ้นมา มันมันจับจากเนื้อพระจากในเนื้อขึ้นมานะครับการกำเนิดของมันคือจับจากในเนื้อพระขึ้นมาซึ่งมันจะต่างกับรัก อ่า รักคืออะไร ในเมื่อคุณรู้จักราแล้ว ราแล้วรักคืออะไรรักมันก็คือสิ่งที่ที่ผมได้พูดไปว่าคือมันคือยางไม้ยางไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งชนชาติในในทวีปเอเชียเนี่ยรู้จักนำมาใช้ ในการเคลือบแล้วก็ตกแต่งผิวของวัวัสดุ คือมีการนำมาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณและ เช่นไปไป เช่นเป็นไปเคลือบไม้พวกเครื่องจักสานเครื่องจักสานพวกเครื่องหนังพวกผ้าโลหะเครื่องปั้นดินเผาหรือแม้กระทั่งหิน คือจะเอายางยางไม้ชนิดเนี่ยคือยางรักเนี่ยที่เราเรียกว่ารักเนี่ยไปทานะครับเพื่อเพื่อเคลือบกับไม้ไว้เคลือบเคลือบกับ วัสดุไว้ เมื่อยางรักแข็งตัวนะครับ อ่ามันจะมีคุณสมบัติที่ป้องกันน้ำซึมด้วยแล้วก็ทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศ คนโบราณหรือหรือหรือว่าแม้กระทั่งพระเกจิอาจารย์สมัยก่อนนะครับก็มักจะนำนำรักเนี่ยมาลงในเชือกในตะกรุด เพื่อรักษาสภาพให้มันคงไว้คือประมาณว่า ทาเพื่อทาเพื่อปกป้องทาเพื่อ รักษาเนื้อ รักษาเนื้อวัสดุ และส่วนหนึ่งมันก็คือทำให้เกิดความสวยงามอันนี้คือคุณสมบัติของรัก ซึ่งมันจะเป็นเปลือก อยู่ด้านบน การเกิดของรักเนี่ยมันจะมันจะต้องอยู่ในองค์พระใช่ไหม เกิดมาในองค์พระได้ก็ต่อเมื่อมันจะต้องมีเกิดจากการทาถูกไหมเอายางรัก ยางรักสีดำเนี่ยมาทาแต่ แต่ราราดำเนี่ย มันเกิดจากข้างในนะครับมันจับตัวจากในเนื้อในเนื้อออกมาข้างนอก การเกิดจับการเกิดมามันคนละอย่างกัน การทากับเกิดมาจากในเนื้อนี่มันคนละอย่างกันผมจะนำภาพมาเปรียบเทียบให้คุณดูนะครับ ระหว่าง ระหว่าง ราดำกับรักดำที่อยู่ในพระ รักดำที่อยู่ในพระกับราที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเกิดขึ้นในห้องน้ำหรือว่าจะเกิดขึ้นในพวกของกิน สีดำนะครับคุณดูวิธีการเกิดของมันนะครับมันกับกับวิธีการจับจับวัสดุจับวัดจับเนื้อผิวเนี่ย กับ รักดำเนี่ย ที่มันจับเนื้อผิวพระเนี่ย มันคนละอย่างกันนะครับมันสามารถแยกได้ ถ้าเป็นรักดำเนี่ย มันจะเป็นเปลือก มันจะเป็นเปลือกซึ่งมันจะมีความหนากว่าราดำ ราดำนี่มันจะเกิดจากในเนื้อออกมานะครับเพราะมันจับตัว จับจับตัวที่ผืนที่ผิวที่พื้นผิว แต่ รักดำมันเกิดจากการนำมาทา ราดำมันจะจับ ที่พื้นผิวได้เนียนกว่าสนิทกว่าแนบเนียนกว่าสนิทสนิทกว่าคือดูแล้วมันจะกลมกลืนกับเนื้อพระมากกว่า ส่วนรักดำนี้มันเป็นการทาเราจะดูแล้วมันจะหนาแล้วจะเป็นเปลือกคล้ายเปลือกส้ม จะเป็นเปลือก เมื่อทารักไปในในในองค์พระเนี่ย พอแห้งแล้วมันจะเป็นเป็นเหมือนคล้ายๆเปลือก คล้ายเปลือกส้ม อ่าให้คุณดูนะครับ คือมันสามารถแยกออก คือไม่ต้องไปคาดเดาเลยนะครับไม่ต้องไปคาดเดาเลยเอ้ยมันสีดำนี่มันคือรักหรือว่าราดำกันแน่ เวลาผมอธิบายไปผมชี้ให้ดูว่าคือรักมันก็คือรักนะครับเพราะผมดูแล้วมันไม่ใช่ราส่วนรานะครับมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งมันจะแนบแนบเนื้อแนบเนียนสนิทกว่า แต่ รักดำเนี่ยรักดำหรือว่ารักนี่มันมีหลายสีนะครับแต่แต่ที่คุณที่คุณคางแคงใจมันคือรักสีดำใช่ไหม ที่มันมองดูแล้วกลมกลืนกับราดำ จริงไหม มันจะไม่เหมือนกันตรงที่ว่า รักดำนี้มันจะเป็นเปลือกหนากว่าเป็นก้อนเป็นก้อนหนากว่าส่วนราดำนี้มันจะติดพื้นผิวที่มันเนียนแนบเนียนกว่าซึ่งมันจะเห็นมันจะแยกแยกออกจากกันได้ชัดเจน คุณดู พระเครื่องนะครับ พระเครื่องพระพระเครื่องเนื้อพระของ ซุ้มกอนะครับมันจะมีสีดำติดอยู่ที่เนื้อพระอันนี้คือราดำนะครับ อันนี้คือราดำ แล้วก็ อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพระซุ้มกอเหมือนกันแต่เป็นเนื้อเนื้อเนื้อชินเนื้อชินตะกั่ว อ่าอีก องค์แรกนี่เป็นเนื้อดินนะครับเป็นเนื้อดินองค์ที่สองนี่เป็นเนื้อชินตะกั่วเนื้อชินตะกั่ว อ่าเนื้อชินนะครับมันก็จะมันจะองค์นี้นะครับมันก็จะมีรักดำทาอยู่เป็นเปลือก อ่าคุณเห็นไหมแล้วผมมาเทียบให้คุณดูนะ มันจะไม่เหมือนกัน ราดำนี่มันจะแนบแนบเนื้อแนบเนียนกับกับเนื้อพระมากกว่ามากกว่าส่วนรักดำเนี่ยมันจะเป็นเปลือกซึ่งทาอยู่ด้านบนเนื้อ เห็นไหม พอพอมันแห้งพอมันอะไรแล้วมันจะคนละอย่างกัน มันสีดำเหมือนกันแต่ว่าการจับการจับที่เนื้อพระมันคนละอย่าง เห็นไหมมันคนละอย่าง มันไม่เหมือนกันเลยผมจะเทียบให้ดูตั้งแต่ต้นนะครับ อ่า ราดำที่อยู่ อ่าในห้องน้ำมั่งตามของกินขนมปังอะไรเนี่ย คุณดูสีดำนะ อ่าแล้วผมจะเทียบให้ดูกับ อ่ารักรักในในเหรียญหลวงพ่อฉุย มันเป็นก้อนเป็นเปลือกเห็นไหม มันคนละอย่าง ราดำกับรักดำมันคนละอย่างมันสามารถแยกออกได้คือคุณไม่ต้องคาดเดาเลยไม่ต้องคาดเดาคุณไปส่องพระใช้กล้องส่องพระ สิบ เอ็กซ์ หรือว่าอะไรที่คุณใช้ใช้ส่องพระเครื่องอยู่กล้องส่องพระเครื่องอยู่มันก็สามารถแยกออกได้นะครับ เพราะเรารู้จักที่มา ถูกไหม รา ราดำมันก็คือเชื้อโรคมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่คุณมองไม่เห็นจนคุณมองเห็นในอุณหภูมิที่เหมาะสมมันจับที่เนื้อพระแล้วมันก็แนบเนียนแนบเนื้อสนิทกว่าส่วนรักดำ มันเป็นยางไม้ซึ่งเขาเอามาทาพระซึ่งมันจะมีความหนากว่าเป็นเปลือก เห็นไหมเป็นเปลือกเป็นก้อน มันไม่เหมือนกันนี่คือความต่าง อ่า พอจะเข้าใจไหมครับ คือ ถ้าคุณรู้จักทั้ง ราดำรักดำคุณก็จะแยกออก เห็นไหมจบไหมครับจบไหมครับ อ่า อ่าบางคนนะครับมีความเชื่อว่าถ้ามีพระแท้แล้วต้องขายได้แล้วต้องรวยแน่ๆเลยใครๆก็ต้องการพระแท้ แต่ในความเป็นจริงนะครับมันไม่ได้ขายได้ง่ายๆอย่างที่คุณคิดนะครับมันไม่ได้มีคนต้องการมากขนาดขนาดมาแย่งกันซื้อนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้น อ่าบาง บางบางท่านนี่ถูกเขาโน้มน้าวนะครับ ว่าให้เก็บให้เก็บอะไรเงี้ยในอนาคต แล้วมาขายแล้วได้เงินเท่านั้นเท่านี้คือให้เก็บให้เก็บ ชี้ตำหนิจุดแล้วให้เก็บให้เก็บอะไรประมาณเนี้ยชักชวนให้คุณเก็บ ผมมีตัวอย่างนะครับ ผมมีตัวอย่างบุคคลที่ท่านท่านมีพระแท้มากมายและทั้งตั้งเป็นพิ แล้วก็ตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับอย่างเช่นท่านกำนันชูชาตินะครับท่านมีพระแท้มากมายเห็นไหมเห็นไหม ท่านมีพระแท้มากมายในอดีตในอดีตนะครับมีบุคคลสำคัญนะครับก็เข้าไปเยี่ยมไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของท่านนะครับอย่างสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับ สกลมหาสังฆปรินายกนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับ เนี่ยบุคคลสำคัญในอดีตเคยไปเยี่ยมชมแล้วก็ยังมี ขุนพันธ์รักรักราชเดชนะครับอตอนนั้นก็มาเยี่ยมชมตอนท่านอายุร้อยสองปีนะครับมาเยี่ยมชมมาเยี่ยมชมถึงสองครั้งนะครับอันนี้ตามที่ดูตามคลิปนะครับ ที่ผมอ้างอิงถึงบุคคลสำคัญมาเยี่ยมมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ของท่านกำนันชูชาติเพราะอะไร เพราะให้คุณตระหนักว่า พระแท้พระแท้นะครับคุณเห็นไหมว่าพระแท้ในพิพิธภัณฑ์นะครับเขาเขาบอกเขาบอกปล่อยขายนะครับคือขายทั้งหมดเนี่ยเป็น เป็นราคาเป็นพันล้านก็จริงเป็นพันล้านก็จริง ถ้ามันถ้าในวงการถ้าในวงการมันสามารถขายพระแท้ได้จริงนะครับ พิพิธภัณฑ์ของท่านกำนันชูชาตินี่ไม่เหลือแน่นอน เพราะมันไม่ได้ขายได้ง่ายๆ พระแท้จริงๆนะครับมันไม่ได้ขายได้ง่ายๆแต่ว่าเขาพยายามจะบอกคุณว่าพระแท้เป็นสิ่งที่ต้องการและนำออกมาปล่อยเช่าปล่อยขายก็มีคนรับซื้อแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาเท่าไหร่เขาก็ซื้อเท่าไหร่เขาซื้อที่เขาบอกคุณแบบนี้มาไม่ใช่นะครับบางท่านนี้คือหลงงมงายนะครับกับตำหนิจุดเก็บพระที่มีตำหนิจุดเพียงอย่างเดียวเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ คือเชื่อเชื่อในสิ่งที่เขาพูดว่าให้เก็บไว้แล้วออกมาปล่อยขายแล้วจะได้จะได้เงินอ่าไม่เป็นภาระลูกหลานอะไรแบบนี้คือชักชวนให้คุณเก็บแต่ตำหนิผมบอกผมบอกตรงนี้ไว้เลยนะครับว่าพระแท้มันไม่ใช่ใช้วิธีตำหนิมาดูนะครับ ให้ดูที่เนื้อนะครับ ให้ดูที่เนื้อแล้วผมก็ยกตัวอย่างให้ท่านฟังว่า พระแท้ๆอย่างที่พิพิธภัณฑ์ของท่านกำนันชูชาติเนี่ยคือพระแท้ๆทั้งหมดนะครับ และมีบุคคลสำคัญสองสองท่านเข้าไปเยี่ยมชมเนี่ยคือแท้แน่นอนแท้แน่นอนแต่ในวงการมันก็ยังไม่มีใคร สามารถที่จะซื้อออกมาปล่อยขายได้ อ่าบางท่านว่า ก็เป็นก็มันราคาแพงเป็นพันล้านไงก็คุณบอกเองว่าพระแท้มันเป็นที่ต้องการแล้วมันสามารถขายได้เท่าไหร่ก็ซื้อ คุณกำลังคุณกำลังปั่นให้สังคมเก็บพระแท้ในตำหนิจุดที่คุณว่าว่ามันต้องขายได้ ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่า พิพิธภัณฑ์ของท่านกำนันชูชาตินั่นก็แท้ไง ท่านก็บอกปล่อยขายอยู่ยังไม่มีใครซื้อเลย ถูกไหมถึงแม้จะซื้อไปบ้างบางส่วนก็เงียบ เพราะมันไม่ได้ขายได้ง่ายๆคุณตระหนักไว้ตรงนี้ไว้ดีนะครับพระแท้มันไม่ได้ขายได้ง่ายๆคุณอย่างงมงายว่ามาเก็บพระที่มีตำหนิจุดแล้วมันจะขายได้ คุณคุณอย่าคิดแบบนี้นะครับไม่งั้นคุณหมดเนื้อหมดตัวแน่ๆนะครับ ผมขอบอกไว้เลยนะครับ คือคุณต้องเข้าใจนะครับพวกพ่อค้าพวกพ่อค้า กับนักสะสมมันคนละอย่าง อย่างท่านกำนันชูชาตินี่คือท่านเป็นนักสะสมนะครับท่านไม่ได้เป็นพ่อค้าที่ขายพระโดยตรงแต่ที่ท่านบอกขายนี้เพราะท่านอายุมากแล้วถ้าท่านยังยังมี ถ้าท่านยังอายุไม่มากหรือว่ายังเป็น ยังยังไม่แก่หรือว่าอะไรเนี่ยผมว่าท่านก็ยังไม่ขาย แต่นี่ท่านอายุมากแล้วที่ขายเพราะว่าท่านอายุมากแล้ว และสิ่งที่ท่านเก็บมันก็คือพระแท้ ถูกไหมผมยกตัวอย่างแบบนี้ว่านั่นคือพระแท้ มันยังไม่มีใครไปซื้อเอาออกมาจำหน่ายเลยถูกไหมถ้าคนมันมีหัวพ่อค้า แม้กระทั่ง อ่าพวกพวกเพชร เพชร ไอ้เพชรหายากหรือว่าอะไรที่เป็นก้อน ที่เป็นข่าวไปเนี่ยกี่พันล้านเขาก็ไปซื้อเพราะเพราะมันขายได้ไง แต่พระแท้ มันไม่ได้ขายมันไม่ได้ขายได้ง่ายๆอย่างที่คุณคิด นี่คือจุดประสงค์ที่ผมจะพูดให้คุณฟัง คุณต้องรู้จัก คำว่ารู้จักเนี่ยคำว่ารู้จัก ก็คุณก็ต้องรู้จักว่านักสะสมกับอาชีพขายพระนี่มันคนละอย่างกันคุณต้องรู้จักสองคำนี้ ไออาชีพขายพระมันก็พยายามจะบอกให้คุณเก็บ ในสิ่งที่เขาที่เขามีที่เขาขายอยู่ถูกไหมเขาก็ต้องเชิกชักชวนชักนำให้คุณเก็บ ส่วนผมพยายามจะบอก ผมเป็นนักสะสมผมพยายามจะบอกคุณว่า พระแท้มันดูที่เนื้อพระแล้วมันก็ไม่ได้ขายได้ง่ายๆอย่างที่คุณคิด ตำหนิจุดที่คุณเก็บ ที่คุณเก็บตามเขาคุณขายใครได้นอกจากคุณก็ต้องไปซื้อคุณคุณซื้อจากใครมาคุณก็ต้องไปขายจากคนนั้นถูกไหม ถูกไหมมันก็จะเป็นบางส่วนที่ขายได้กับกับกลุ่มก้อนเพื่อนของเขาพรรคพวกกันก็แค่นั้นมันไม่ใช่ว่าตำหนิจุดนั่นคือแท้นะครับ มันพิสูจน์ได้นะครับ คือสิ่งนี้ผมอยากจะฝากจะอยากจะฝากบอกเพื่อนๆให้เข้าใจนะครับว่าพระแท้นี้มันไม่ได้ขายได้อย่างที่คุณคิด อ่า หวังว่าคงคุณคงจะเข้าใจนะครับคุณคงจะเข้าใจ อ่าบาง บางบางคอมเมนต์นะครับอ่าคอมเมนต์ว่ามึงเป็นใคร มาทำให้สังคมพระปั่นป่วน ผมก็คือนักสะสมนี่แหละที่พยายามจะบอกให้กับสังคมเข้าใจนะครับว่า พระแท้มันต้องดูที่เนื้อไม่ใช่ตำหนิจุดและมันก็ไม่ได้ขายได้ง่ายๆอย่างที่คุณคิดถ้าคุณไปเชื่อกับการปั่นปลุกกระแส ตำหนิจุดต้องมีแบบนี้แบบนี้แล้วคุณไปซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บเก็บแต่พระที่ไม่มีตำหนิจุดอย่างที่เขาว่า แล้วสักวันหนึ่งคุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดนะ มันมันมันจริงหรือไม่ คือไม่อยากให้คุณโดนหลอกนะครับไม่อยากให้คุณโดนหลอก อ่า เข้าใจไหมเข้าใจไหม อ่าแค่นี้เองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคือทำให้ อ่าให้เพื่อนๆเข้าใจเกี่ยวกับราราดำรักดำ เพราะบางท่านนี่ก็คือแยกไม่ออกไง มันแยกออกถ้าคุณรู้จักก็คือแยกออกก็เหมือนกับนักสะสมกับ กับพ่อค้าขายพระเนี่ยถ้าเกิดคุณรู้คุณก็จะแยกออก เอ่อพ่อค้าขายพระเนี่ยเบื้องหลังเบื้องหลังนะครับมันก็ทำพระขายอย่างที่ผมบอกคุณนั่นแหละคุณไปสืบได้มันไม่ยากหรอกทำพระขายพระใหม่พระเก่าอะไรเงี้ยพระเก่าเนี่ยคุณมันอาจจะไม่เปิดเผยไงคุณไปดูเด้อคุณไปดูได้เลยว่าพระใหม่ๆเนี่ยมีใครผลิตมั่งแล้วออกมาชี้ตำหนิจุด นั่นนั่นแหละคืออาชีพเป็นอาชีพขายพระเขาก็ต้องโฆษณาชวนเชื่อให้คุณเก็บสิ่งที่เขาผลิตถูกไหม อ่าเพราะเขาต้องการเงินไงเขาต้องชักชวนแต่นักสะสมมันก็จะพูดแนวทางในการเก็บพระแท้มันจะเป็นแบบนี้ แบบที่ผมว่านี้ พระแท้มันไม่ได้ขายได้ง่ายๆอย่างที่คุณคิดผมขอย้ำ เพราะถ้าขายได้ขายได้ง่ายๆแล้วมีคนต้องการมากมีเท่าไหร่ก็ซื้อ พิพิธภัณฑ์ของท่านกำนันชูชาติไม่เหลือแน่นอน หรือไม่คุณลองมองย้อนพระเครื่องที่อยู่ในตู้ที่พวกเขาชี้ตำหนิจุด ถ้ามันขายได้ง่ายๆขายดีขายอะไรเงี้ยมันก็คงไม่เหลือถูกไหม นั่นขนาดโน้มน้าวให้สังคมส่วนใหญ่เชื่อนะครับมันก็ยังมันก็ยังมีอยู่เต็มไปหมดเลย นี่คุณลองไปนับดูตามตู้ตามอะไรเนี่ยเป็นแสนเป็นล้านองค์แล้วมั้ยใช่ไหม แล้วมามาเชิญชวนให้คุณเก็บตำหนิจุด อ่า จริงไหมจริงไหม ถ้าคุณเก็บแต่ตำหนิจุดแล้วสักวันหนึ่งคุณคุณจะรู้นะครับว่ามันคือหายนะอย่างหนึ่งที่คุณหมดเนื้อหมดตัวแน่นอนนะครับ อ่า สุดท้ายนี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ